ฉลาม ฉลามเร็ว ฉลาม เห็นกล้องลิกทุกที
นี่ฉลามชลของพี่หมูครับผม พี่หมูชลบุรี นี่เผือกตาแดง
ครึ่งช้อนจากหัวเพาะ
ครับ
ครึ่งนาที
อันนี้เอามาจากกรงเพาะสดๆเลยครับ ว่ากล้องเลย ผมเข้าใจแล้วทำไมคนจองลูกเยอะ เอาเข้าไป
อันนี้เข้าใกล้เลย มันบ้า
น่าจะลิกไปสัก5-6 ดอกมั้งพี่หมู ไอ้ชมพูชมพูนั้น อมแดงชมพูเหรอพี่ ขาวชมพูเหรอ
ขาวชมพูน้ำมัน อาบน้ำ B12
อ๋อโดนB12
อาบ B12 ลงไปดิฉลาม เร็ว เร็ว เร็ว
อย่างสวยเลยอะพี่หมู คนจองเยอะไหมพี่หมูลูกอะ
เกือบ10 คิว แต่ไม่ได้สักตัว
เมียที่ไหนพี่หมู
ฮะ
เมีย
เมียผมใช้ของทับทิมฟาร์ม
ทับทิมฟาร์ม
เผือกตาแดงน้อย
อ๋อ ขอหน่อยลูกเร็วเร็ว
ม้วนเดียวเลย
ทีเดียวเลยว่าเกี้ย6-7 ดอก ฉลามชลเร็ว ลิกกล้องหน่อยลูก
เริ่มนึกได้ว่าเป็นเด็กโตมัน
ใช่ใช่
แรกมายังงงอยู่
โบสวยมากพี่หมู ตาแดงโอ้โหพี่ แดงกว่าเลือดอีก ครับพี่หมู นี่ที่บอกว่าเผือกตาแดงขาว
ใช่
เผือกแดงขาวจริง
เพราะมันจะเป็นออกลูกหลานไม่ขยงผมมีแค่ตัวเดียว
นี่มันเหมือนแก้มอินโดมาก แต่คิ้วมันนี่ จากขอบตาบน ชนแก้มเลย
ใช่ชนเลย
ผมแปลกใจที่นี่มากที่แก้มเนี่ย มันเหมือน
แก้มันใหญ่กว่านกปกตินะ
มีเชื้ออินโดเข้าไปด้วย
เบิ้ลสามอ่ะแล้วเบิ้ลไปคำเดียวเบิ้ลสองเบิ้ลสามเบิ้ลสองเบิ้ลสามเบิ้ลติดกันเป็น
อ๋อ
10 นาทีอ่ะ เขายืนอ้าปากค้างอยู่นะ
ถ้าเจอเบิ้ลสามสี่นี่ก็
เออ เขาเห็นคาตาเขาเลยไง
เออ
แล้วก็ เขาเห็นเบิ้ลเขาดูอยู่มา10 นาทีอ่ะเบิ้ล
เออเออ
แล้วเขาก็เลยเอาโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายไลฟ์สดเลยนะ
เออ
เออนะ
แล้วไม่แข่งน้ำไหนเนาะ
ไอสนามตรงสนามนินจา
อืม
ตรงปู่ตะมุกตรง ทางเส้นพานทอง
น่าจะไม่ใช่กรงเขาแหละเขาจำได้แล้ว พอจำกรงได้ก็นั่นแหละ ผมไม่ค่อยได้เห็นนกตัวจริงแบบนี้แบบใกล้ๆเลย
เนี่ยแหละเผือกตาแดงของแท้ ตามันจะเป็นสีชมพู
ใช่ไหม ฉลามชนแล้วลิกนะลูก อย่างว่านะเพิ่งออกจากกรงเพาะมา
อืม
มันแบบตื่น วิ่งหนีกลับแล้วมันอาจจะจำผมมันอาจจะจำพี่หมูได้มั้ง
เร็ว เร่งมันตลอดก่อนเร็วเร็ว เร็ว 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 เฮ้ยอย่าเรียกเลย ดีๆ เร็ว หลาม คิดถึงตัวเมียแล้ววะ
อ่าใช่
เร็ว คิดถึงตัวเมียแล้ววะ
ไม่เป็นไรพี่
ว่าถ้าเกิดเพลงร้องเขาสารพัดเลยเขาร้อง
อืม
เออสอนลุงนกหน่อยดิ อืม
อืม
ยังหาเลย
มันร้องได้หลายเพลงมาก
เยอะ เบิ้ลเพลง3เพลง4เพลง5แม่บทมีหมดครบ
โอ้
บาทแล้ว
โห อือหืออือหือโหดมาก
ดุจริงๆนะมึง
เอาฉลามชนเอา
เปิดสำนวนหน่อยดิ นกดำไม่กล้าลิกใส่เลย
อือหือ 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 ผมนับไม่ทันแล้วพี่หมูว่ากี่ดอก อือหือ
กูนี่ลิกเก่งที่สุดในฟาร์มแล้วเนี่ย
อืม โอ้ ตายแล้วฉลามชน แต่มันลึกจริง
นั่นตามเลยดิ
ใช่
เร็วเร็ว หวาน หวาน หวานเร็ว หวาน เร็วเร็วเร็วหวานเร็ว เร็ว
ไอตัวนู้นลึกนะ
ไปผ้าคลุม หวานเร็ว นี่สามเลย
อืม โอ้ยผ้าคลุมนั้นโหดมาก สวยจังอ่ะพี่หมูตัวนี้ นี่ขนาดเมียนะหน้าตาเหมือนตัวผู้มากเลย
ตัวนี้ก็ลูกแม่ของพี่ชาญ
นี่ใช่ไหมที่ว่าเบ้ขวาแต่ออกเป็น
ใช่ใช่เนี่ยหาง
เมีย
เอียงขวาตัวเนี้ย
เพราะที่เคยคุยกันผมบอกว่า
เออ
เบ้ขวาเมียเบ้ซ้ายออกเบ้ขวาผู้เบ้ซ้ายเมีย
นี่ เอียงขวาผู้ใช่เอียงขวาผู้เอียงซ้ายเมีย ตัวเนี้ยเอียงฝาแบบเอียงแบบสุดๆเลยอ่ะ
เอียงขวาจะกลายเป็นเพศเมียเฉย
ใช่ น้อยตัวเนี้ยแหละ พ่อแม่เดียวกันใช่
น้องไอตัวแรกอะนะ อันนี้เมียตัวผู้
ตัวผู้ครับ
ตัวผู้เหมือนกัน นี่ผู้ใช่ไหม
ใช่
นี่ลูกตัวไหนพี่ หมู
ตัวนี้พ่อ พี่ศักดิ์ไอ้พ่อเป็นพ่ออ่างเปาแม่พี่ศักดิ์
อ๋อพ่ออ่างเปาแม่พี่ศักดิ์
87 87ทั้งคู่
สวย นี่กี่เดือนได้3 เดือนได้ไหม
ตัวนี้เกิด1 เมษา
โอ้แต่ข้างในตาแดงเหมือนกันนี่
พวกนี้ตาแดงน้ำมันหมดครับ
ตาแดงน้ำมันหมดเลย สามตัวนี้สวยมากพี่หมู
แต่เนี่ยเดี๋ยวดูคู่นี้ พ่อดำแม่โอนะลูกออกมาเป็นเผือกละงงอีก
อืม พี่หมูเคยเอาไอ้เชื้อเผือกตาแดงเข้ากับเผือกร้อยไหม
เชื้อเผือกตาแดงเข้ากับเผือกร้อย
อืม
ไม่ได้ลอง
เคยลองไหมมันจะจ่ายไหม
แต่เห็นเขาทำกันก็จ่ายดำนะครับ
จ่ายดำเหมือนกันใช่ไหม
เขาทำกันมาก็จ่ายดำ
ผมก็สงสัยอยู่เหมือนกัน